ไม่เอา ไปดูก่อน
<laughs> ไม่ไหวพี่โทรศัพท์โคตรเก่าเลย
เครื่องเก่ากูโน้ต5กูยังเล่นได้เลยใช่ไหมในระบบโมบายแบบกระตุกสัตว์
ของผมซัมซุง J2 Pro อ่ะ
J2 Pro อ่ะไอเฮียปัจจุบัน A เฮียอะไรทุกอย่างแล้วอ่ะแม่งเอ้ยเก่าเกิน โอ้
นี่ไงล่ะ
โหด่านนี้ถ้าด่านนี้เจอตัวกวนกูแตกนะบอกไว้ก่อนกูไม่ได้
อืม
เฮ้ยเกิดด้วยกัน4คนเหรอ
ไหน
เฮ้ยเนิร์ดว่ะ
เนิร์ดขอ
เอาไปมึงเอาไป
ขอเลยขอเลยคนนี้ขอ
มึงเอาไป
เฮ้ยอยู่บ้านเล็กว่ะ
อ้าวงั้นกูฉีกให้กูฉีกให้
เฮ้ยเจอผมแล้วมันเจอผมแล้วมันเจอผมแล้ว
ผมเจอผมนะ
ใครแค่โทเทมวะ
ไม่ใช่
เนิร์ดเนิร์ด
กูเปิดกล่อง
วู้หุ้ยเฉียวตูด อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
สวยสวยได้ 20% ได้ 20%
อุ้ยจุกแม่นอยู่ตัวเนี้ย
ลากใส่ได้นะลากใส่ได้ ลากใส่ระวังกูทูแท็บนะครับนะ50 50 50เพราะมีทาโทเลยช้าหน่อยนะ
อ้าวหาย
ใช่มันหายใช่ไม่หายไม่หายกลับไปหามึงกลับไปหามึง
ไม่เจอ
โอ้ย ใช่มันไม่เจอมึงหรอกจริงๆกูทูแท็บนะ
เจอใคร
เฮ้ยไม่เจอกูอ่ะหลงหลงหลงไปไหนไม่รู้ ไม่เจอพี่นะไม่เจอพี่อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อืมไม่เจอผมด้วย ไปเครื่องเสร็จชัวร์ ไปฮิวไปฮิว ฮิวแล้วกู
เอาเลยเอาเลย
เนิร์ดนี่แบบโอ้โหจุกง่ายเกิน จุก คือแบบมันจับจังหวะไอ้ step สองได้มันจุกไอ้เนี่ยตายยาก step สองได้พี่ไอ้ตัวเนี้ย
อยู่กับอดัมอยู่กับอดัม ไม่ใช่อดัมละไม่ใช่อดัมละกูนี่แหละตอนเนี้ย
trade ได้นะผม trade ได้นะฮิวเสร็จแล้ว
ฮิวก่อนดิเออ
สวย
ฮะตรงไหนวะ
อยู่ไหนวะพี่อยู่ไหน
พี่อยู่บ้านข้างล่างไม่พี่หลงพี่ไปแล้วพี่หลงพี่ไปแล้ว มันเอาอดัมเอาอดัมอดัมโดน
เฮ้ยไอ้เหี้ย อยู่โรงเรียนว่ะ เอาหาย
อยู่กับพี่อยู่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 พี่
โอเคผมปั่นเครื่องในโรงเรียนนะ
อยู่พี่อยู่พี่
เครื่องอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
อยู่กับพี่หนึ่งทีหนึ่งทีอยู่กับพี่กู two tap กู two tap กู two tap กู two tap
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
บ้านสองชั้นกู two tap เฮ้ย two ไหม two tap จริงด้วยกูว่าแล้ว two tap
สวยสวย ให้ช่วยไหมไปช่วยดีกว่าผมไปเทให้
two tap ไหม มีคนช่วยมีคนช่วยมีคนช่วยคนช่วยไอสัตว์คนพ่อตายคนช่วยมันเห็นคนช่วยว่ะ
เดี๋ยวผมไปหาเอง
เฮ้ยไม่เห็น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 เพื่อน โอ้โหกูแตก สวยเพื่อนยกอย่างนี้ กลับไหมไม่กลับไม่กลับหรือกลับวะกลับไอ้เหี้ยกลับ แทงหลังไม่มีด้วยกู
มันหาดำมันหาดำพี่
สวยสวย กูฉีกกูฉีกกูฉีกยาวเลย
พี่ฉีกไปเลยฉีกไปไกลๆเลย
โอ้หวัดดีกูฉีกไหนดีเนี่ยไปนู่นแล้วกัน
พี่ฉีกกลับไปบ้านเล็กพี่ฉีกกลับไปบ้านเล็กดำมาดำ
กลับแล้ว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  กลับแล้วกลับแล้ว ฮิวจริงเหรอเนคอริงวะล่ะลองดูก็ได้อ้าว
ถ้า Nurse Calling เดี๋ยวผม
ไม่มีไม่มีไม่มีแน่นอน
มันไล่อดัมอยู่
เห็นไหมกู two tap ไหม two tap จริงด้วยเนอะแต่กูว่าแล้วกูเนี่ย
โปร pro player กลับมาเล่นใหม่ปัญญา81เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกู two tap จริงด้วยสัตว์ตัวอื่นกูไม่เห็น two tap อย่างนี้เลยไอ้เหี้ยขนาดตัวกลวยกูจูได้นานกว่า Nurse เลยสัตว์
เดี๋ยวตอนนี้ผมเล่นเองเดี๋ยวตอนนี้ผมเล่นเอง มามามา
เฮ้ยไอ้เหี้ยดิ้น กูจะเอา1,500ซะหน่อย เพื่อนแม่งดิ้น
ควยเหี้ยสันส้นตีนเนี่ยพวกเนี้ย
โอ้โห1,500กูล่ะแล้วเมื่อกี้ยกกูไวจัดอะ
มันกลับไปหาอาดัม
ดีแล้วปล่อยแม่งตายไป1,500กูไอ้เหี้ย กดได้แต้มเลยสัตว์
ไปแล้ว เฮ้ย
two tap เหมือนกูเลยจริงๆ ไปฮิวก่อนนะมึงไปฮิวก่อน กูอยู่ใกล้เพื่อนมากเลยใกล้จัดๆกูพร้อมยกแต่กูว่ากูไม่ยกดีกว่าไปละ ยกได้ก็เฮียละยกได้ก็เฮียเหรอกูลากไปให้ลากไปให้ เฮ้ยไม่เจอกูนะ
Nurse Calling พี่
หลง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 พี่หลงพี่
มัน
หลงพี่นะหลงพี่นะ
เพื่อนฉีกไป
กลับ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 
ว้ายเจอ72ไหมไม่ใช่แค่เดินผ่านเฉยๆมันก็ตีวืดแล้ว
กลับ แล้วทำไมกูทูแท็กบัสสัตว์
อุ้ย ผมเล่นเป็นตัวนี้
สองเครื่องนี่ของกูเลยคนเดียวเนี่ย อ้าวโอเคมีคนปั่นอีกเครื่องนึงละ
เอาเฮีย มันไล่อดัมว่ะ
สวยสวย เหลือเครื่องเดียวเหลือเครื่องเดียวเหลือเครื่องเดียว
เมื่อกี้โดนแขวนกันไปคนละทีแล้วใช่ไหมน่ะ
ใช่ใช่
เอาอดัมล่วงไวเกิน
เฮ้ยนานอยู่นานอยู่นานกว่ากูอ่ะเออนานมากอ่ะ ปั่นขั้นสุดท้ายอยู่แต่เพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มเลย
มันเอาไปแขวนไหนวะ
ไม่รู้
อ๋อโอเค เดี๋ยวผมรอช่วยเองผมอยู่ใกล้
ใคร กูไกลสัตว์กู มุมแมปอ่ะเฮ้ยมันไปไกลนะไปไกลเลย
ไม่ไม่ไม่
มาหากูมั้งใช่ป่าวะใช่ใช่ใช่เสียงหัวใจสนใจใกล้กูละใกล้ละใกล้ละใกล้มากๆกลับหรือเปล่าไม่รู้นะกลับหรือเปล่าไม่รู้นะ
บาร์บีคิว เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิ
ไม่กลับไม่กลับอยู่กับกูอยู่กับกูไม่กลับ ฮิวได้ฮิวเลยฮิวได้ฮิวเลย
ฮิวเลยฮิวฮิวอยู่
กูทูแท็บกูทูแท็บกูทูแท็บนะกูทูแท็บกูร้องก่อนกูทูแท็บ
วน วนวนโรงเรียนได้นะพี่ อยู่นะ
เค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 
วนโรงเรียนนะ วนดีๆนะพี่จับจังหวะ
เออวนอยู่วนอยู่
ผมอยู่บ้านเล็กนะ เฮ้ยบ้านเล็กปั่นแล้วอ่ะ เครื่องตรงไหนยังไม่ปั่นมั้งวะ ยังไม่มีแต้มปั่นไฟเลยเชี่ย
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อ๋อกูทูแท็บนะกูทูแท็บ นี่แหละกูลากมาเนี่ยอย่างนั้นกูไม่ทูแท็บแล้ว
ลากมาเลยลากมาใส่ลากมาใส่เลย
กูรอดกูไม่ทูแท็บเห็นไหม
มันไล่ใครวะ
เฮ้ยกูก็ได้เหมือนกันกูไม่ทูแท็บแล้วกูดีใจเนี่ย เอาว่ะเฮ้ยกูได้อยู่นะกูได้ปะได้ปะได้ปะโอ้ยช็อตได้กู warm พี่กูลองฟังได้กู warm เออ เจออดัมเจออดัมเจออดัม เรียบร้อย
อดัมอยู่กับผมเนี่ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ ไอ กูมองอยู่ว่าอดัมไอ้เหี้ยมองผิด
พี่รอเปิดประตู
ประตูโอ้โห ไปแล้วไอ้เหี้ยประตูก็แย่แล้วหนีก่อน ประตูใกล้จัดเลย
ไม่พี่
ประตูไม่ใกล้สองตัวบานเลย อยู่กับพี่อยู่กับพี่โนวันไหมไม่โนอ่ะ
ไม่มี พี่ฉีกไปก่อนเล่นบ้านเล็กไปก่อนก็ได้
ฉีกอยู่ ฉีกไกลมากกูทูแท็บแน่เลย
ลองช่วยพี่ดีกว่าวะ
ไม่ทูแท็บตายยาก ลากสายประตูแล้วนะลากสายประตูแล้วนะ เปิดยังวะ เอ้าประตูไม่เปิดบันไหนเปิดวะ
พี่ระวังมันไปหาพี่
เออกูแตกกูสวนไม่ได้วะ กูยังไม่ตายนะประเภทสองประตูแม่งยังไม่เปิดเลยบานเนี้ยเปิดบานไหนอะ
บานนี้พี่
โอ้โหแล้วกูไปบานนู้นไอ้เหี้ย
บานเนี้ย เดี๋ยวพี่วิ่งมาทางนี้เลยนะ
เออ อาดัมมันใช่พี่นะไม่อาดัมก็อีกตัวหนึ่งมองไม่ออกว่ะ เฮ้ยต้องให้อาดัมช่วยอาดัมมีบอลโล่อาดัมนะเพื่อนอาดัมใครมาช่วยกูวะ เออบอลโล่ติดตีกูเอ้าตีกูดิ
ไม่ต้องแล้วพี่วิ่ง
เพื่อนตายแน่เลย พี่ก็มีบอลโล่อ่ะ
อยู่ไหนวะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไปนะ บอดี้บ็อกบอดี้บ็อก
อาดัมรอดปะอาดัมรอดปะอาดัมวิ่งดิ อาดัมวิ่งดิ
อดัมวิ่งอยู่ครับ
เออวิ่งวิ่งวิ่งเออได้อยู่ได้อยู่ไปสวยสวยสวย
สวย
ตัดคลิปนี้ลงช่องนะครับลงอีกแล้วกูตัดไปเรื่อยอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย My bad My bad คนไทยซะด้วยเล่นมาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ต้องขอบคุณอาดัมที่มีบอลโล่เว้ยอาดัมแม่งเล่นดีจัดเลย
500